สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามากางเต็นท์กันที่อำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีนะคะ ซึ่งลานกางเต็นท์ที่เนี่ยมีชื่อว่า บ้านไหมเหลืองนะทุกคน ลานกางเต็นท์ที่เนี่ยเราว่าเหมาะมากเลยนะสำหรับใครที่จะมากางเต็นท์ในช่วงฤดูร้อนแบบนี้เนาะเพราะว่าลานเนี่ยต้นไม้เขาเยอะนะทุกคนแล้วก็ ร่มรื่น จุดที่กางเต็นท์นี่ โห เราว่าแทบจะร่มทุกจุดเลยนะ แล้วที่สำคัญ ที่เนี่ยเขามีน้ำให้เลยด้วยนะ น้ำไม่ลึกมาก เป็น น้ำตกที่เป็นสายเดียวกันกับ อุทยานแห่งชาติน้ำตกเจ็ดสาวน้อยนะทุกคน น้ำใสนะ เย็น น้ำใสไหลเย็น วันนี้เรามาถึงลานกันค่อนข้างสายนะทุกคน เดี๋ยวยังไงเราขอตัวไปหาจุดที่เราจะกางเต็นท์กันในวันนี้ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวบรรยากาศลานจะเป็นยังไง เดี๋ยว เราค่อยกลับมาเล่าให้ฟัง เราก็ต้องขนอยู่แล้ว ก็เปิดฝาท้ายออก ตอนนี้เราก็ได้จุดที่เราจะกางเต็นท์กันในวันนี้แล้วนะ เราจะบอกว่าตรงเนี้ย น่าจะเป็นจุดไฮไลท์ของลานกางเต็นท์ที่นี่เลยนะ เราได้ตรง บริเวณร่มไผ่ แบบน่าจะร่มทั้งวันอะดูแล้วอะจากตรงเนี้ย เดี๋ยวเราจะให้ดูบริเวณ จุดที่เรากางนะ นี่ที่เรากางก็จะประมาณนี้เขามี ปลั๊กไฟให้ด้วยนะทุกคน แล้วก็จะมีลำธารไหลผ่าน แบบนี้เล็กๆ น่ารัก พอได้บรรยากาศ เดี๋ยวตอนนี้ยังไงเราขอไปกางเต็นท์กันก่อนนะ ถ่ายมันก็ขยับมาหาหน้าคนด้วยเดินเข้าเดินออกอะไรอย่างเงี้ยมันกินไหมเนี่ย
พอดีเลย ริมน้ำ
ไม่ใช่ นี่ไง เสาหน้าเนี่ย
พอดี
เป๊ะ
พอดีกับไอ้ขอบ
เอา มาบอกขอให้พ่อ กำลังว่า อะไรวะ
กางเป็นไหม
ทำไม ฉันก็เป็นคนกลางตลอดนะ ฉันไปทริปแก่งกระจานฉันก็กางคนเดียวนอนคนเดียว มันเป็นมันตลกนะ เป็นยังไง โอ้โห อือหือ ค้อนมีนะแต่ไม่ใช้
คอนมีแต่ไม่ใช่ว่าขี้เกียจเดิน
น่าดีอ่ะ แค่นี้แหละอ้าว พอแล้ว พอแล้วแหละ เลยเหรอ เธอเก็บหน่อยดิสุ <laughs> อุ้ยน่ากลัว โอ้ย
มึงไม่ต้องเอาหน้ากูนะเขากลัวกูแล้วเดี๋ยวเขาไม่ดู
สุ
ไม่สวยอ่ะ อย่านะ
มันเกินไปทำไม
อันไหนเกิน
โอ้ยหมอนี่แม่
อันนี้เกินใช่ปะ
เออเธอรู้จักไหมว่ามันเกิน
แล้วก็ยกไปของกินเนาะ
นี่ไปเก็บก่อน เออฉันลืมไปเลยอ๋อโอ้สวย แล้วทำไมอันนี้เอามาวางไว้ตรงนี้ โอ้ยเราจะ <laughs> มุดไปทำไม แล้วตอนนี้เราก็กางเต็นท์เสร็จกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคน เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าบรรยากาศจุดที่เรากางเต็นท์เป็นยังไง ในบรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคน เป็นร่มไม้ร่มไผ่ ให้ร่มเงาตลอดทั้งวันเลยนะ ตรงเนี้ยดี เนี่ยน้ำก็ น้ำใสเลยนะ แต่ตรงเนี้ยน่าจะเล่นไม่ได้ตรงหน้าเต็นท์เราเนี่ย แต่ตรงนั้นน่ะลม แต่ตอนที่เรามา มีคนเข้ามาน่าจะมาแค่นั่งกิน ตอนนี้เฉยมั้งไม่ได้มากางเต็นท์แต่ตอนนี้เขากลับไปแล้ว นี่บรรยากาศหน้าเต็นท์ก็เป็นแบบนี้ แล้วก็มีลิงหนึ่งตัวมาแอบขโมยกินไก่ อันนี้ไก่5 ดาวนะ ตั้งแต่เช้านะยังไม่ได้กินอะไรเลย นี่บรรยากาศหน้า เต็นท์เราก็แบบนี้เลย ทุกคนในระหว่างที่เรารอมื้อเย็นกัน ในวันนี้นะคะ เดี๋ยว เราขอตัวไปเก็บภาพบรรยากาศบริเวณลานก่อนนะ แล้วเดี๋ยวตอนเย็นเราค่อยกลับมาเจอกันว่าเย็นเนี้ยเรามีเมนูอะไรมาทำกัน
โอ้โห มันต้องก้มขนาดนั้นเลยไหมมิ้น
เมนูมื้อเย็นของเราในวันนี้ก็คือ หมิ่นว่ะ
ก็เหม็นไง
หมิ่นอะไรวะ
ไม่รู้จะมานอนได้ไหม
ได้ ก็คือ นี่ ซึ่ง เราไปซื้อมาจากตลาดไทยนะทุกคน ตอนนี้ตลาดไทยเขาก็เหมือนทำโซนใหม่ละไม่เหมือนละทำโซนใหม่นั่นแหละ เขาก็ ทำเป็นสัดเป็นส่วนขึ้นนะสะอาดสะอ้าน แล้ว ตลาดที่เขาขายอาหารทะเล ของทะเลเยอะมาก ถ้าเกิดใครไปที่นั่นนะ มีแต่ของน่ากินน่ากินทั้งนั้นเลย โอ้ยหมิ่นหมิ่นเลยวะ
แมงวันมาเลย
หรือว่ามันน้ำแข็งมันน้อย ก็ไม่นะ ไม่หรอก มันแค่ เป็นกลิ่นธรรมชาติ กลิ่น <laughs> โอ้ยเนาะ เราก็ แบ่งถุง เฮ้ยแมงวันตอมอะไรเนี่ย แต่ประเด็นคือใครจะจุดไฟ
อ้าว
แล้วเราก็ไม่ได้เอา
ก็ต้องเป็นเธอ
เราไม่ได้เอาที่ไอ้นี่ไฟมานะนี่ ไม่เป็นไร นี่มันตอมอะไรอ่ะ แมงวันตอมอะไรวะ แล้วเราจะอะไรติดไฟอ่ะ ฉันรู้แล้ว รองเท้าเป็นไง ซื้อมาถูกๆ ฉันว่า เสียสละเหอะเนาะ ซื้อใหม่ เอาไหม โหพี่สุ ถ้าพี่จุดแบบนี้นี่ ถ้ามันลุกในไฟไหม้ลานเขาเลยนะเนี่ย ว่าใหม่ยังไง
เขาเอาถ่านกบ
มึงเนี่ย มึงเนี่
ฉันจุดจนชินแล้ว
ย ถ้ามันไหม้อ่ะ เธอมีเงินรับผิดชอบร้านเขาไหม
เขาเอาถ่านกบ
เหรอ
เออโอ้จุดตั้งแต่เด็ก
เออเดี๋ยวฉันจะคอยดูนะหูแล้วก็ใกล้เชือกเลยนะ
เราขยับออกดิ
นี่เป็นครั้งแรกเลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะ
ที่เธอจะเป็นคน ก่อไฟ
โอ้จอบ อุ้ย ดูยุงนี่
มันไม่ใช่ยุง
อันนี้ไม่ใช่ยุง
ไหน ไม่ใช่ยุง มันแค่เป็นสัตว์กินเลือดชนิดหนึ่ง
โอ้โห
มันไม่ใช่ยุงหรอกยุงอะไรมันจะตัวใหญ่ขนาด
แดง เลือด เต็มเลยเนี่ย นี่จะเป็นไข้ป่าไหมเนี่ย
มีไข้ป่าอะไรล่ะ ถ้าเราเป็นคนอื่นเขาคงจะเป็นกันหมดแล้วนะ
กัดเจ็บด้วยนะ
เออทำไปเถอะ
โอ้ มืดๆก็คงจะยุงเยอะมาดูนะ
เอายุงเยอะ
อุ้ย อุ้ยมันกัดฉันสองตัว
อะไร
ยุง
โอ้ย
เธอมีอะไรทาไหม
ไม่มีหรอกมีแต่ยำมอง
ไม่ได้เอาซอฟเฟลมาเหรอ
มีอยู่ซอสฟิลโอ้ยเธอก็ทำให้มันเสร็จก่อนเถอะ ฉันว่าฉันลวกปลาหมึกก่อนนะ ลวกปลาหมึกก่อนดีกว่าเพราะว่าตอนนี้ มี เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรวะสมาชิกเหรอ มีสมาชิกที่ไม่ได้รับเชิญ เพราะว่ากลิ่นมันแรงมากเลยนะปลาหมึกอะ ดูดิ แรงกว่า สิ่งอื่นใดฉันลวกปลาหมึกก่อนนะสุ ป๊าด ลวกมันไปทั้งอย่างนี้เลยนะ กินมันทั้งตัวอย่างนี้แหละเนาะ จากน้ำอย่างที่ไปก่อน สูไม่เอาตาออกได้ไหมเนี่ย ไม่เอาตาออกมันกินได้ไหม ถ้ากินทั้งตัวได้ปะ ไม่กินแต่ไม่หั่นได้ปะ อะไรวะ แล้วตามันกินแล้วมันไม่เป็นไรหรอ ก็เห็นทุกครั้งเวลา เธอทำก็เธอก็จะไปเอาตามันออกไง โอ้มากาล้าง ว้าว เฮ้ยไม่น่าเชื่อเลยอ่ะ
เร็วๆ ให้ถ่านมันติด
เฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห ดูชำนาญในการก่อไฟ
อ้าว
ใหญ่ไฟ
ก่อตั้งแต่เด็ก
ใหญ่ไฟใหม่ร้านเขาเด้อ สุดยอด เอาออกไกลๆเนี่ยถุงทานหัน เอาหลบหน่อยดิ นี่ อันนี้คือ
มีน้ำมันพืชไหม
น้ำล้างกุ้งจากธรรมชาติ
มีน้ำมันพืชปะ
ฮะ
มีน้ำมันพืชไหม
น้ำเขาใส่ไหมเธอว่าไหม คือว่ามันไอ้นี่ปะสุ เธอว่ามันมีสารเคมีไหม ตอบให้มันมี วิชาการกว่านี้ดิอุ้ยตอบแบบ แล้วแต่เธอ ตอบให้มันแบบว่าโอ้มีสาระกว่านี้หน่อย มีสารเคมีไม่มี ถ้าว่าน้ำที่นี่ใส่ไหมใส่ อันนี้ก็เป็นทริปแรก สำหรับเมนูกุ้งเผา ตั้งแต่ไปกางเต็นท์มานี่เราไม่เคยมีเมนูนี้เลยเนาะ เธอบ้าไหม
ใช่
อุ้ยแล้วทำไมอุ้ยพวกมึงตอบอย่างอื่นบ้างได้ไหม โอ้ย เหนื่อย
ทริปอื่นก็จะเป็นกับข้าวนะคะ ทริปนี้เมนูกุ้งเผา
พอเหอะ
เธอจะขาดฉันสิฉันพูดแต่ฉันจะพูดเธอก็เป็นอย่างนี้แหละ
นี่ เมนูมื้อเย็นเราวันนี้ ใกล้จะประสบความสำเร็จแล้ว เป็นไง น่ากินสุดๆน่ากินสุดๆกุ้งเนี่ยน่ากินสุดๆ นี่สุดท้าย วัตถุดิบ
ล้างยาง
อย่างสุดท้าย
เดี๋ยวน้ำ
โอ้ยแย่โอ้ย
เอามาเทใส่ถุง จะเอามาลวกหมี่ไง
เธอนี่ยากนะ
ออกคลิปเป็นสกปรก
โอ้ยเขาพูดแล้วนะไม่ไหนไม่ไหนไม่ไหนที่เลยนี่
โอ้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 
ภาษาหอยที่แตกกันข้างในเนี่ยมันเลยที่แตกข้างนอก เพื่อจะได้กินที่จริงเสียเวลาไม่ใช่รายการเชฟกระทะเหล็กนะเนี่ย ภาษาหอยไม่ได้กินเปลือกมันตัว จบข่าวอิสมากาก
เอาถุงไปใส่ทิ้งขยะ
อ้าวใช้ฉันอีก
ไม่เปื้อนแล้วเนาะ
ว้าว
เอาหอยใส่ไหนถ้าสุกแล้ว
เอาใส่หัวฉันนี่แหละสุกไว้
โอ้ยกูถามดีๆมึงไปอาบน้ำไป
มีถ้วยมีจานตั้งเยอะตั้งแยะ ครับได้ วิ พอละ แล้วนี่ก็ได้เวลามื้อเย็นสักทีจากที่ สมบุกสมบันมาทั้งวัน เป็นไง จัดเต็ม <coughs> อ้าว ว่าแล้ว ว้า
ไม่มีช้อนเหรอเนี่ย
มี
ไม่เอาช้อนซ่อมอ่ะ
ดู ปลาหมึกแบบ วิ
เพราะว่าตักขึ้นจากน้ำดีกว่า
อ้าวไปไหนแล้วล่ะตัวที่จะแคะ นี่มันสุกเกินไปหรือเปล่าวะ มันไม่สุก อ๋อมันก็จะมีตัวที่ไม่สุกด้วย โอ้ของนี้ก็ สุกเกิน
เอาไหมไก่ มันหอยบักหลาย
เอาไก่อะ ลองกินกับข้าว แบบ ให้มันรู้สึกว่ามันมีข้าว
ทำไมมันดึงไม่ออก
ถ้ามันดึงไม่ออกเนี่ยแสดงว่ามันไม่สุก ตัวที่ดึง
ออกมานิดเดียวเอง
ทุกคนหลังจากที่วันนี้เราสนุกสนานกันมาทั้งวันนะ เราก็เหนื่อยแล้วก็เพลียเนาะ เราก็คงจะต้องขอตัวไปนอนกันนะ พรุ่งนี้เราจะต้องตื่นมาเก็บของแต่เช้า เพราะว่าพรุ่งนี้เราต้องทำงานนะทุกคน ยังไงก็ขอตัวไปนอนก่อนนะ Good night.